คนฉลาดจะมองข้ามสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ไม่ใส่ใจเด็ดขาด คนฉลาดมักเลือกใส่ใจในสิ่งที่มีความสำคัญจริงๆกับชีวิตและพัฒนาตนเอง ส่วนเรื่องเล็กๆที่ไม่ได้ส่งผลดีหรือสร้างความก้าวหน้า พวกเขาจะเลือกมองข้าม เพื่อไม่ให้เป็นภาระจิตใจหรือเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ นี่คือสิ่งที่คนฉลาดมักจะไม่ใส่ใจ พร้อมตัวอย่างเพื่อเข้าใจมากยิ่งขึ้น 1. คำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์หรือลบหลู่ คนฉลาดจะไม่เสียเวลาคิดถึงคำวิจารณ์ที่ไม่มีเนื้อหาสร้างสรรค์ หรือวิจารณ์ด้วยอคติ เพราะเขารู้ว่าไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ และการใส่ใจคำพูดเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้า ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนบอกว่า งานที่คุณทำไปก็ไม่มีทางสำเร็จหรอก คนฉลาดจะมองข้ามคำพูดนี้ และเอามาเป็นแรงผลักดัน หรือจะใช้เวลาไปพัฒนาตนเอง แทนที่จะเถียง หรือเสียใจกับคำพูดนี้ เพราะรู้ว่าการโต้แย้งไม่ได้ช่วยให้งานสำเร็จเร็วขึ้น 2. การเปรียบเทียบกับผู้อื่นในทางที่ทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่า คนฉลาดจะไม่ใส่ใจการเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น ในด้านที่ทำให้ตนเองรู้สึกด้อย เพราะพวกเขาเข้าใจว่าการพัฒนาตนเองนั้นคือ การแข่งกับตัวเองเท่านั้น พวกเขาเชื่อว่าการเปรียบเทียบในแง่ลบ จะทำให้หมดกำลังใจโดยไม่มีความจำเป็น ตัวอย่างเช่น เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง คนฉลาดจะไม่มัวคิดว่าทำไมเราไม่เก่งเท่าเขา แต่จะมองว่า เราสามารถพัฒนาอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง เพื่อให้เติบโตขึ้นไปอีก แล้วทุ่มเทไปกับการเพิ่มทักษะของตนเองให้ดียิ่งขึ้น 3. ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับเป้าหมาย หรือวิสัยทัศน์ของตนเอง คนฉลาดจะเลือกฟังความคิดเห็นที่สอดคล้อง หรือช่วยเสริมเป้าหมายของตนเอง หากมีคำแนะนำที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการทำ พวกเขาจะไม่ให้ค่ามากนัก และจะใช้เวลาไปกับการทำสิ่งที่มีประโยชน์กับตนเองมากกว่า ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนแนะนำให้เปลี่ยนสายอาชีพเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น คนฉลาดจะพิจารณาให้ดีว่าอาชีพนั้นตรงกับความสนใจ และเป้าหมายระยะยาวของตนหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ พวกเขาจะปฏิเสธและโฟกัสในงานที่พวกเขาต้องการทำจริงๆ 4. คำพูดเชิงอิจฉาหรือการนินทา คนฉลาดจะมองข้ามคำพูดที่อิจฉาหรือการนินทา เพราะรู้ดีว่าการนินทานั้นมักเกิดจากอคติ หรือความรู้สึกไม่มั่นคงของผู้พูดเอง พวกเขาจะไม่ใส่ใจการนินทาเพื่อรักษาสภาพจิตใจ และไม่ให้คำพูดของผู้อื่น มีผลต่อความคิดและการทำงานของตัวเอง ตัวอย่างเช่น เมื่อได้ยินว่ามีคนพูดว่า เขาได้โปรโมทแค่เพราะเข้าหาผู้ใหญ่ คนฉลาดจะไม่สนใจและรู้ว่านั่นเป็นเพียงความอิจฉา หากคำพูดนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบจริง พวกเขาจะไม่เอามาคิดและมุ่งหน้าทำงานของตนให้สำเร็จ 5. ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นได้ตามปกติ คนฉลาดรู้ว่าทุกคนทำพลาดได้ การไม่ใส่ใจความผิดพลาดเล็กๆ เหล่านี้ จะช่วยให้ไม่เสียเวลาติดค้างอยู่กับความรู้สึกผิด หรือพยายามหาคนรับผิดชอบ แต่พวกเขาจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และเดินหน้าต่อไป ตัวอย่างเช่น หากเขาทำผิดพลาดในการนำเสนอข้อมูล หรือเขียนรายงานพลาด คนฉลาดจะไม่ยึดติดกับความรู้สึกแย่ แต่จะมองหาวิธีแก้ไข และปรับปรุงการทำงานในครั้งต่อไปทันที 6. การยกย่องหรือการพยายามให้ความสำคัญจากผู้อื่นยังไม่จำเป็น คนฉลาดไม่ยึดติดกับการต้องการการยกย่องจากผู้อื่น เพื่อพิสูจน์คุณค่าตนเอง พวกเขารู้ว่าความสำเร็จวัดได้จากความสามารถที่แท้จริง และไม่จำเป็นต้องแสดงเพื่อเอาคำชม ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพยายามทำงานล่วงเวลาเพื่อให้ผู้จัดการชม คนฉลาดจะทำงานในวิธีที่มีประสิทธิภาพ และรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว พวกเขารู้ว่าคุณค่ามาจากผลลัพธ์ และไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยอมรับจากคนอื่น 7. ความสำเร็จของผู้อื่น ในทางที่ไม่เกี่ยวข้องกับตนเอง คนฉลาดจะไม่เสียเวลาสนใจความสำเร็จของผู้อื่น ในด้านที่ไม่เกี่ยวข้องกับตนเอง เพราะรู้ว่าเส้นทางความสำเร็จของแต่ละคนแตกต่างกัน การหมกมุ่นกับความสำเร็จของคนอื่น อาจทำให้เสียเวลาในการสร้างความสำเร็จของตนเอง ตัวอย่างเช่น หากเพื่อประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ต่างออกไป เช่น การขายออนไลน์ คนฉลาดจะไม่รู้สึกต้องแข่งขันหรือรู้สึกด้อยค่า แต่จะตั้งใจพัฒนาตัวเองในสายงานที่ตนถนัด 8. คำนินทาที่ไม่มีสาระ คนฉลาดจะไม่เสียเวลากับการนินทา หรือเรื่องไม่เป็นสาระที่ไม่ส่งผลดีต่อตัวเองและคนอื่น เพราะรู้ดีว่าคำนินทาเป็นเพียงการเสียเวลาและไม่ช่วยสร้างประโยชน์ใด ๆ ตัวอย่างเช่น หากได้ยินเพื่อนร่วมงานนินทาเรื่องส่วนตัวของใครบางคน คนฉลาดจะมองข้ามและเลือกใช้เวลานั้น กับการทำงานหรือพัฒนาตัวเองแทน เพราะรู้ว่าคำนินทาไม่มีประโยชน์ใด ๆ 9. ความคาดหวังจากผู้อื่น ที่ไม่สอดคล้องกับตนเอง คนฉลาดจะไม่เสียเวลาพยายามทำตามความคาดหวังของคนอื่น หากไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของตน พวกเขารู้ว่าความสุขและความสำเร็จขึ้นอยู่กับการเป็นตัวเอง ตัวอย่างเช่น หากครอบครัวอยากให้เรียนในสายอาชีพที่ไม่ตรงกับความสนใจ เช่น การแพทย์ แต่ตัวเองต้องการเป็นนักออกแบบ คนฉลาดจะเลือกเรียน และทำตามความฝันของตัวเองแทนการทำตามความคาดหวังของคนอื่น 10. ความคิดเห็นของคนที่ไม่เข้าใจสถานการณ์ คนฉลาดจะมองข้ามความคิดเห็นของคนที่ไม่มีข้อมูล หรือไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริง เพราะรู้ว่าความคิดเห็นเหล่านี้ อาจเกิดจากความเข้าใจผิดและไม่ตรงกับความเป็นจริง ตัวอย่างเช่น หากมีคนพูดแทรกแซงการทำงาน โดยไม่มีความรู้ในสายงานนั้น คนฉลาดจะเลือกฟังและพิจารณาเฉพาะคำแนะนำจากผู้ที่เข้าใจจริง เพื่อไม่ให้เกิดการทำงานผิดพลาดจากข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง 11. ความผิดพลาดเล็กน้อยที่เกิดจากการเรียนรู้ คนฉลาดจะไม่กดดันตนเองจากความผิดพลาดเล็กน้อยระหว่างเรียนรู้ เพราะเข้าใจว่าทุกการพัฒนาต้องใช้เวลา และความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ตัวอย่างเช่น หากเริ่มต้นเรียนรู้ทักษะใหม่ เช่น การเขียนโปรแกรม และทำผิดพลาดในขั้นตอน คนฉลาดจะไม่เสียเวลากับความรู้สึกผิด แต่จะมองเป็นโอกาสเรียนรู้เพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น 12. เรื่องราวเชิงลบที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับตนเอง คนฉลาดมักมองข้ามเรื่องราวลบๆของคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับตน เพราะรู้ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงข่าวสารที่ไม่ควรนำมาสร้างความวิตกกังวลให้กับตนเอง ตัวอย่างเช่น เมื่อได้ยินข่าวลือเชิงลบเกี่ยวกับบุคคลอื่น คนฉลาดจะไม่มัวใส่ใจหรือเอามาคิดมาก แต่จะใช้เวลาในการโฟกัสกับการสร้างสุขภาพจิตที่ดี และความก้าวหน้าของตัวเอง 13. การพยายามทำให้ทุกคนพอใจ คนฉลาดเข้าใจว่าการทำให้ทุกคนพอใจนั้น เป็นไปไม่ได้ พวกเขาจะเลือกทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และคุณค่าของตนเองแทนที่จะพยายามทำตามใจทุกคน ซึ่งอาจเป็นการเสียเวลาและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ ตัวอย่างเช่น หากได้รับคำขอจากเพื่อนร่วมงาน ให้ทำงานเพิ่มโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบของตน คนฉลาดจะรู้จักปฏิเสธอย่างสุภาพ และเน้นการทำงานที่ตรงกับเป้าหมายของตนเอง เพื่อไม่ให้เสียสมาธิไปกับงานที่ไม่จำเป็น 14. ความคิดเห็นจากผู้ที่ไม่เคารพตัวตนของเขา คนฉลาดจะไม่ใส่ใจความคิดเห็นจากผู้ที่ไม่เคารพตัวตนหรือคุณค่าของเขา เพราะรู้ดีว่าคำพูดของคนเหล่านี้ไม่ได้สร้างความแตกต่างในชีวิต และมักเป็นเพียงการมองด้วยอคติหรือทัศนคติที่ไม่ดีเท่านั้น ตัวอย่างเช่น หากมีคนวิจารณ์งานโดยไม่เคารพในตัวเขาหรือทัศนคติของเขา เช่น พูดจาดูถูก คนฉลาดจะเลือกมองข้ามและโฟกัสกับคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ มากกว่าที่จะมองว่าทุกความเห็นนั้นมีค่าเท่ากัน 15. ความสำเร็จในระยะสั้นที่ขัดกับเป้าหมายระยะยาว คนฉลาด มักเลือกมองข้ามโอกาสหรือความสำเร็จที่ให้ผลดีในระยะสั้น หากสิ่งนั้นขัดกับเป้าหมายใหญ่หรือทัศนคติระยะยาวของตนเอง พวกเขาเข้าใจดีว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องการความทุ่มเทและการอดทนรอ ตัวอย่างเช่น หากมีโอกาสทำงานที่ได้เงินดีในระยะสั้น แต่ขัดกับเป้าหมายการพัฒนาทักษะหรือความก้าวหน้าของเขา คนฉลาดจะปฏิเสธโอกาสนั้น และเลือกงานที่ส่งเสริมทักษะและมีโอกาสเติบโตได้ในระยะยาว คนฉลาดจะมองข้ามสิ่งเล็กน้อยที่ไม่ส่งผลต่อความสำเร็จ และความสุขของตัวเอง พวกเขาเลือกที่จะโฟกัสไปที่สิ่งที่สำคัญและมีคุณค่า พวกเขารู้จักคัดกรองสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป และโฟกัสเฉพาะเรื่องที่ช่วยสร้างประโยชน์ และพัฒนาตัวเอง การปล่อยผ่านสิ่งเล็กน้อยที่ไม่จำเป็น ช่วยให้เขามีสมาธิกับสิ่งสำคัญ และเดินไปสู่ความสำเร็จได้ โดยไม่มีสิ่งใดมาทำให้ไขว้เขวและมุ่งพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นทุกวัน หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ